เมื่อกี้เห็นพี่พูดว่าเข้าใจในเรื่องราคาวัวด้วย มันเป็นวัฏจักรใช่ไหม
ใช่ที่ผมเข้าใจก็คือวัฏจักรของราคาวัวกลไกของวัวมันจะอยู่ประมาณอยู่ประมาณสามถึงห้าปี
ครับผม
กว้างไปนิดหนึ่งแคบไปนิดหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณสามปีสามปีนิดๆราคาวัวไม่มีใครไปทำอะไรหรอกครับขึ้นอยู่กับกลไกของตลาด
อืม ครับ ครับ มันวนกันอยู่อย่างเงี้ยแหละ
มันวนอยู่อย่างนี้ วัวเกิดทุกวันไม่รู้วันละกี่กี่ตัวนะ
เท่าไหร่ ครับผม
เอาเอาเฉพาะเอ่อเฉพาะบ้านเราโซนบ้านเราเนี่ยวัวเอ่อเกิดไม่รู้เท่าไหร่
ครับ
แล้วก็ ที่เขาจำหน่ายออกเนาะเป็นเนื้อที่เราบริโภคกันวันละเท่าไหร่ก็
ครับ
มีปริมาณเพียงพออยู่แล้วทีนี้ขึ้นอยู่กับกลไกของตลาดว่าจะ
โอเค
ซื้อ จะขายกันไหมแค่นั้นเอง
อ่า
ที่ที่ไม่มีราคาเพราะว่าไม่มีคนซื้อ
สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะพามาดูอีกอาชีพหนึ่งนะครับผม ที่คนเลี้ยงวัวสามารถทำได้ด้วยนะครับผมทำไปเป็นอาชีพเสริมก็ได้ เพราะว่าตอนนี้เลี้ยงวัวอย่างเดียว ผมต้องบอกตรงๆว่าคงไปรอดยากนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับเจ้าของหนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวสักหน่อยครับผม
พี่บู้นะครับชัยยาสุกิจครับ ฟาร์มเห็ดนางฟ้าสุรินทร์สาขาสองในเมืองสุรินทร์ครับ
ครับผม ฝากช่องทางติดตามไว้สักหน่อยครับผม
ช่องทางติดตามก็อยู่มีที่เพจชื่อฟาร์มเห็ดนางฟ้าสุรินทร์สาขาสองเลยนะครับแล้วก็
ครับ
Facebook ก็ชื่อชัยยาสุกิจครับ
ครับผม อยากถามถึงจุดเริ่มต้นของฟาร์มเห็ดหน่อยครับผม
ฟาร์มเห็ดนางฟ้าสุรินทร์สาขาสองนะครับเริ่มต้น ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย หกสิบสาม นะครับปีนี้เข้าสู่ปีที่ที่สี่แล้วล่ะนะครับก็เราเริ่มต้นจากสถานการณ์ของโควิด มีแรงบันดาลใจว่าช่วงช่วงที่เรา
ออกไปไหนไม่ได้
อยู่ออกไปไหนไม่ได้หรือว่าอยู่แต่บ้านนี้ สิ่งที่ต้องสิ่งที่ต้องมีตลอดคืออาหาร
ครับผม
นั่นแหละแล้วก็เลยว่าเดิมทีบ้านแม่เขาทำเห็ดอยู่แล้วมาสามสิบกว่าปี
ครับ
นะครับพี่ก็เลยว่าเอ้ย เรามีพื้นที่เล็กๆแล้วก็อยู่ในเมืองด้วย เราน่าจะ เอาก้อนเชื้อเห็ดมาเพาะ ดูแลแล้วก็ขายดอกดีไหม
ครับ
ก็ทำอยู่สี่โรงเรือนโรงเรือนละ สามพัน ก้อนนะครับก็ประมาณหมื่นนิดๆหมื่นจำนวนก้อนครับ
หมื่นนิดๆครับผม
หมื่นกว่าก้อนนิดๆครับก็เลยก็เลยเปิดดอกแล้วก็เก็บไปขายที่ตลาด
ครับผม
ไปเสนอแม่ค้า ได้ เห็ดเราผ่าน
ครับ
แม่ค้าสนใจก็เลยเขาสามารถขายต่อได้ง่ายเขาก็เลยสนใจเราก็เลยว่า วันละยี่สิบสามสิบโลเนี่ย มันไม่พอขาย
ครับ
เอ่อเราก็เลย นั่งนั่งคิดพิจารณาดูว่าจะเช่าที่ก็ไหมว่าพื้นที่ของพี่มันแค่สองร้อยกว่าตารางวา ก็เลยมาได้ที่ข้างหลังด้วยก็เลยขยายโรงเรือนสิบห้าโรงเรือนครับทุกวันนี้
ครับผม
สิบห้าโรงเรือนพี่ก็สร้างเองคนเดียวนะ
ครับ
สิบห้าโรงเรือนขนาดสี่คูณหกเมตรที่เห็นเรานี้ นะครับพร้อมกับระบบน้ำต่างๆก็ทำเองคนเดียวเพราะว่ามันเป็นมันเป็นงานง่ายๆเนาะงานประปาอย่างเงี้ยงานมุง
ครับผม
หญ้าคาอย่างเงี้ยมันเป็นงานง่ายๆก็ทุกคนสามารถทำได้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับก็เลยก็เลยได้สิบห้าโรงเรือนสร้างเองหนึ่งปีหนึ่งปีเต็ม
โอ้
โรงเรือนละ สามพัน ก้อนก็มีหลักๆคือเห็ดนางฟ้าภูฐาน
ครับผม
แล้วก็นางลมขาวฮังการี นะครับที่ที่ที่ตลาดของเรามีความต้องการ
ครับ
อยู่ทุกวันนี้นะครับ
เริ่มต้นจากศูนย์อ่ะ คนมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับผม
อ๋อการที่จะเลี้ยงเห็ดดูแลเห็ดได้นะ เราต้องมี วัสดุอุปกรณ์ที่จะมาทำเป็นโรงเรือนก่อน
ครับผม
นะครับก็ง่ายๆเลยเท่าที่เห็นนะครับสแลนเนี่ยต้องซื้อเขาหญ้าคาต้องซื้อเขา
ครับ
ส่วนเสาที่เราใช้ประกอบอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เราไม่จำเป็นต้องมีเสาปูน เรามีไม้ต้นไม้แห้งไม้อะไรก็ได้ที่ทำเสาได้แทนปูเสาปูนไม่ต้องซื้อเขา เรามาประกอบกัน
ครับผม
นะครับเป็นโครงสร้างของโรงเรือนลักษณะนี้แต่ที่ทิ้งไม่ได้คือหญ้าคา
ยาคา
หญ้าคานี่คือต้องใช้หญ้าคาเท่านั้น
เพราะว่าอะไรครับ
นะครับเพราะว่าเพราะว่าเขาจะช่วยระบายอากาศ
อืม
แล้วก็ไม่มีความร้อนที่กระทบลงมา
ครับ
ที่ที่ที่จะมีผลต่อเห็ด
เห็ดครับ
เพราะว่าเห็ดพวกนี้ก็เรียกว่าเห็ดตระกูลเย็นเขาชอบอากาศชื้น
ครับผม
โดยเฉพาะหน้าฝนแล้วก็อากาศชื้นเขาจะมี อ่าเขาจะมีความอ่าเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าความเหมาะกับการเจริญเติบโตของเขาเป็นอย่างมาก
ครับ ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นวัสดุอุปกรณ์ที่แข็งแรงแล้วก็ประหยัดที่สุดอยากให้ทุกคนใช้เป็นจุดเริ่มต้น
ครับ
แล้วก็ส่วนก้อนเชื้อสามารถที่จะหาซื้อได้ทั่วไป
อืม
นะครับแต่ที่ฟาร์มของเราก็มีขายเช่นเดียวกันก้อนเชื้อหนึ่งก้อนนะครับก็จะมีอ่า ก็จะมีสูตรอาหารของก้อนอยู่นะครับก็จะมีตั้งแต่
ครับผม
ขี้เลื่อยยางพารา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลำอ่อนลำอ่อนนะครับเน้นว่าลำอ่อนนะครับเพราะว่าลำอ่อนจะมีอาหารมากกว่าลำหยาบลำรวมต่างๆแล้วก็ภูไม้ยิบซ้ำดีเกลือ
ครับ ครับ
ใส่ลงไปในสูตรอาหารสูตรแต่ละสูตรก็จะมีความแตกต่างในแต่ละฟาร์มอีก
อืม
นะครับไม่ ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
แต่จะคล้ายๆกันแต่จะมีสูตรอาหารที่กล่าวมาเมื่อกี้
ครับ ครับผม
นะครับผสมสูตรแล้วก็นึ่งให้สุก แล้วก็หยอดเชื้อเราต้องการเห็ด นางรมฮังการีแล้วก็หยอดเราต้องการเห็ดนางฟ้าภูฐานแล้วก็หยอด
ครับ
นะครับแต่ที่สองฟาร์มแต่ที่ฟาร์มจะเน้นแค่สองตัว นางฟ้าภูฐานแล้วก็นางลมขาวฮังการีนะครับ
อืม ครับผม หลักๆแค่นี้เลย
ใช่ครับเวลามีผลผลิตก็คือก้อนเชื้อหนึ่งก้อนจะอยู่กับ เราที่เราสามารถดูแลได้อยู่ประมาณ ห้าถึงหก เดือน
ครับผม
ครับเขาก็จะหมดรุ่นเขาก็จะให้ผลผลิตที่น้อยลงแล้วก็จะเปลี่ยนใหม่
ครับ
นะครับสำหรับลูกฟาร์มที่สนใจก็สามารถที่จะสอบถามที่ฟาร์มเห็ดนางฟ้าสุรินทร์สาขาสองได้เรามีจำหน่ายทุกเดือน
ครับผม
นะครับเราจะจำหน่ายทุกเดือนเดือนละเดือนละประมาณสัปดาห์กว่าๆเพราะว่าเราจะจำหน่ายก้อนเชื้อเฉพาะเฉพาะช่วงที่พร้อมเปิดดอกให้กับลูกค้าเท่านั้นความเสี่ยงก็จะมีในเรื่องของราของเราที่จะเอาใจใส่ดูแลเขาเต็มที่ไหมเวลามีผลผลิต
ครับผม
เราต้องรู้จักขายด้วย
ต้องรู้จักขายด้วย
สำคัญใช่สำคัญที่สุดมีน้อยมีมากถ้าเรามีพอจำนวนที่จะขายในหมู่บ้านได้
ครับ
ก็ก็ต้องรู้จักขาย และต้องมีเวลาดูแลเขาอย่างเข้าใจ
ครับ
โรงเรือนเอ่ยโรคและศัตรูแมลงเอ่ยอย่างเงี้ยเราต้องมีเราต้องหาข้อมูลนิดหนึ่งเกี่ยวกับการประกอบอาชีพการเพาะเห็ดนี้ทำไม่เกิดนั้นอาจจะมีปัจจัยเรื่องของอุณหภูมิ
ครับ ครับ อุณหภูมิ
อุณหที่ที่เราต้องควบคุม
ครับ
อุณหภูมิเรามันอยู่ข้างนอกเราสามารถควบคุมได้โดยการสร้างโรงเรือนแบบนี้
ครับผม
สร้างอุณหภูมิแบบนี้คือตัวน้ำ
ครับ
ตัวน้ำนี่แหละจะเป็นตัวปรับอุณหภูมิ
ครับผม
แล้วก็เรื่องของคุณภาพของก้อนเชื้อ
ครับ
นะคุณภาพของก้อนเชื้อคือคือแหล่งที่มาของก้อนเชื้อเราต้องซื้อจากแหล่งที่ที่มีประสบการณ์
สำคัญมาก ครับ
ที่สามารถเชื่อถือได้
อืม
นะว่าก้อนเชื้อมีคุณภาพนั้นเป็นอย่างไร
ครับผม
แต่ที่นี่ฟาร์มเห็ดนางฟ้าสุรินทร์สาขาสองเราใช้ขี้เลื่อยยางพารา
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็นขี้เลื่อยใหม่เท่านั้นนะครับ
นี่ ครับผม
ไม่เอาก้อนเก่าไปตีแล้วมาผสมทำทำขายหรือว่าทำใช้เองนะครับ
อ๋อ ครับผม
ตัวนั้นก็จะตีทิ้งเลยถ้าเป็นก้อนเก่านะครับแยกถุงแยกขี้เลื่อยเก่าทิ้งเลย
อืม ครับผม
ทิ้งก็คือเอาไปปลูกพืชอื่นหรือไปลงนาแล้วแต่ตัวนั้นนะครับต้องใช้ขี้เลื่อยยางพารา
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็นขี้เลื่อยใหม่ด้วย
รายได้ต่อวันตกประมาณเท่าไหร่ครับ
รายได้ต่อวันของพี่ทุกวันนี้เห็ดเห็ดพี่ก็จะอยู่ประมาณวันละวันละนะครับไม่น้อยกว่าสามสิบกิโล
สามสิบกิโล
สามสิบกิโลคูณเจ็ดสิบ
คูณเจ็ดสิบนะครับผม
ครับไม่น้อยกว่า
ครับผม
ไม่น้อยกว่า
ไม่น้อยกว่านะครับ
สามสิบกิโลคูณเจ็ดสิบก็เป็นเงินไม่ต่ำกว่าวันละเท่านั้น
ครับผม โอ้โห สุดยอดเลยนะครับผม
ก็บางวันก็สี่สิบห้าสิบหกสิบแล้วแต่หรือบางช่วงที่พี่มีเห็ดใหม่หรือว่าอุณหภูมิได้เห็ดออกเยอะ
อืม ครับ
พี่ก็จะระบายเห็ดได้วันละแปดสิบเก้าสิบโลหรือสูงสุดพี่เคยได้วันละหนึ่งร้อยห้าสิบ หกสิบโลก็มีเกี่ยวกับฤดูกาลไหมมีส่วน
มีส่วนใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาหนึ่งปีพี่จะรู้เกี่ยวกับเรื่องของอุณหภูมิ
ครับ
เห็ดมีความต้องการของตลาดทุกวัน
ทุกวัน
ใช่ทุกวันแต่แต่เรื่องของอุณหภูมิแต่ละช่วงเวลาไม่เท่ากันเพราะนั้น
ครับผม ครับผม
เราจะควบคุมยังไงจนจนวางแผนแล้วก็คิดว่าช่วงนี้ร้อนปัญหาของเห็ดเราก็ต้องวางแผนว่าหนึ่งเราต้องมีก้อนเยอะไว้ก่อน
ครับ
ก้อนทุกโรงใช่ก้อนโรงเรือนโรงเรือนเพชรสิบห้าโรงต้องเต็มทุกทุกโรง
ก่อนเยอะไว้ก่อน ครับผม
ทีนี้เราเปิดดอกเราจะก็จะมีวิธีการเปิดดอกเช่นอ่าสัปวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งพี่เปิดโรงนี้
ครับ
สามพันก้อน
ครับผม
แล้วประมาณวันที่สิบพี่จะไปเปิดอีกโรงหนึ่งวันที่ยี่สิบพี่จะไปเปิดอีกโรงหนึ่ง
ครับผม
คือเขาจะหมุนเวียนกันไปตลอดแบบนี้ถ้าเราเล่นเปิดหมดทักสมมติเราสิบโรงเราเปิดวันที่หนึ่งหมดปั๊บ
อ๋อ ครับผม
เห็ดเราจะออกพร้อมกัน
อ๋อ
เห็ดแล้วมันจะออกพร้อมกันประมาณสองร้อยโลทีนี้เราจะระบายเห็ดไม่ทันมันจะทำให้คุณภาพของเห็ดนั้นเขาเรียกว่าอะไรเก็บปั๊บ
ครับผม
เขาจะอยู่ในความเย็นได้อยู่ประมาณตู้แช่ปกติตู้แช่ตู้แช่เครื่องดื่มเราปกติได้อยู่ประมาณสามวัน
ครับผม ครับ
ถ้าถ้าเราเก็บปกตินะคือไม่ไม่แก่จนเกินไป
ครับผม
แต่ถ้าเราระบายไม่ทันเห็ดก็คุณภาพของเรามันจะอ่ามันจะช้ำได้ง่าย
ครับ
มันจะไม่มีคุณค่าทางคุณค่าทางอาหารมันจะลดลง เพราะนั้นเราต้องใส่ใจเรื่องของปลายทางด้วยผู้บริโภคด้วย
ทำการตลาดยังไงครับ ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกที่การตลาดโดยโดยปกติพี่เป็นคนไม่รู้จักขายของนะ <laughs> เริ่มต้น
นี่
เริ่มต้นเลย ไม่ค่อยรู้จักขายของเออด้วยว่าเราเอออาจจะอายหรืออาจจะอ่าอะไรที่เป็นพื้นฐานแล้วก็เลย อ่าด้วยความเชื่อว่า มันไม่ได้สิสร้างมาแล้วต้องขายเอง
ครับ
ทำเองเก็บเอง โดยเฉพาะโดยเฉพาะเห็ดทุกก้อนที่เก็บเห็ดทุกดอกอ่ะพี่เป็นคนเก็บเองกับมือ
ครับผม ครับ
แล้วทำเอ้ยผลผลิตแบบเนี้ยเรามั่นใจแล้วของเราสวย เริ่มต้นเลยพี่เอาไปเสนอเขา
ครับ
เสนอว่านี่เห็ดผมนะเห็ดผมมีเห็ด
อืม
เรา เราไม่รู้จะไปแทรกตลาดหรือไปหาตลาดไงไปเสนอแม่ค้า
ไปซื้อแม่ค้าเลย
ใช่เลยแม่ค้านี่ผมนะผมทำเห็ด
ผมถามเงี้ยพี่ไปถามในตลาดเลยใช่ไหม
ใช่ไปถามในตลาดเลยว่านี่ป้าผมทำเห็ดนะป้าป้าซื้อผมไหมผมมีสาม
อ่า อืม
วันแรกที่ผมไปผมมีเห็ดสามโลนะ
มีเห็ดสามโล
มีเห็ดสามกิโลถือไปถุงละกิโลสามถุง
เอาไปให้เขาดูเลย
เอาไปให้ดูเลยป้าผมทำเห็ดนะอย่างนั้นอย่างเงี้ย
ครับ
เออเขาก็เดินบังเอิญไปเจอแม่ค้าใจดีเขาบอกว่าเออเอามาดูที่นายเอามาดูหน่อย
อ่า
เอามาดูก็ดูแต่เขาบอกเออขายง่ายพอวันที่สองเขาบอกว่าเอาอ่ะพรุ่งนี้มาอีกนะ
อืม
วันที่สามแล้ววันที่สี่เขาบอกนาย นายมีสักสิบโลไหมไม่พอเลยพี่เลยเห็ดเรามีแค่เจ็ดโลวันนะ
เริ่มเริ่มแล้ว
วันที่สี่มีแค่เจ็ดโลป้าผมมีแค่เจ็ดโลผมเพิ่งมีโรงเรือนไม่กี่โล
<laughs> ครับ
เออหลังต่อไปเราเราก็เออนะป้าต้องการวันละสิบโลนะ
ครับผม
พอหนึ่งสัปดาห์ผ่านไป ป้าต้องการวันละสามสิบโล
ครับ
แม่ค้าเจ้าเดียวต้องการวันละสามสิบ
โอ้ เจ้าเดียวนะครับ <laughs>
เจ้าเดียวต้องการวันละสามสิบโลพี่ก็เลยว่า ทำไงดีเครียดเลยทีนี้
อืม
เราไม่มีเห็ดแต่ว่าเห็ดเราคุณภาพได้แล้ว
ครับผม
พอดีป้าจะ ยกเลิกเจ้าที่เคยมาส่งป้า
อ๋อ
เพราะว่า น้องก็อยู่ในเมืองด้วยอยู่ใกล้ป้าด้วยพี่โทรหาได้ตลอดครับบางนี้ผมมั่นใจเขาเลยพี่ก็เลยว่าทำไงดีจะทำได้เขาได้
ครับผม อืม
ก็เลยก็เลยมีโอกาสได้ซื้อที่ข้างๆเลยขยายโรงเห็ดก็เลยมีเห็ดพอที่จะป้อนแม่ค้า
ครับผม
ทุกวันนี้พี่ก็มีออเดอร์ประจำอยู่แล้ววันละสี่สิบโล
จากโรงเรือนแค่สี่โรงเรือนใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ครับ ปัจจุบันมีถึงสิบห้าโรงเรือน
สิบห้าโรงเรือน
สุดยอดมากครับผม สุดท้ายแล้วครับผม คืออยากได้คำแนะนำสักหน่อยว่า ตอนนี้คนเลี้ยงวัวลำบากมาก คนเลี้ยงวัวสามารถทำอาชีพนี้เป็นอาชีพเสริมได้ไหมครับ
ที่จริงการ การทำพืชกับการมาสัตว์เนาะ
ครับผม
ความแตกต่างแล้วก็เวลาการดูแลก็จะ ก็จะ ก็จะสอดคล้องกัน
สอดคล้องกัน
ใช่ เพราะนั้นการ การทำเห็ด เป็นพืชอย่างหนึ่งที่ต้องใช้เวลา
ครับ
เหมือนกันกับการดูแลสัตว์ นะ
ครับผม
ตื่นขึ้นต้องอยู่กับเขาเลย
อ๋อ
ถามว่าทำด้วยกันได้ไหมได้ อ่า เห็ดเก็บเช้า
ครับผม
เช้าก็คือเช้าตรู่เลย
เช้าตรู่
เช้าตรู่ตีสี่ตีห้าตีสามมาเอาเป็นต้นไปได้เลย
ครับผม
อ่ะอย่างพี่พี่เก็บเห็ดตั้งแต่มาจากตลาดคือตีสี่ตีห้าพี่เก็บเห็ดแล้ว เพราะว่าอุณหภูมิได้ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นความร้อนยังไม่มี
ครับ ครับผม
เราเก็บเห็ดในเวลาที่พอเหมาะ แล้วเราจะได้เห็ดสวย
ครับผม
ทีนี้การเลี้ยงวัวกับเห็ดอยู่ด้วยกันได้ วัวตื่นเช้ามาถึงให้อาหาร
ครับผม
กว่าเราจะเสร็จเห็ดเราสามารถอ่าอ่าเราสามารถดูแลเขาจนถึงเช้า
ครับผม
ตื่นเช้ามาเราก็กิจวัตรประจำวันเราก็ไปดูแลวัวได้ หาอาหารให้วัวได้
ครับผม
เที่ยงแล้วก็มาลดเห็ด
ครับ
บ่ายแล้วก็ไปดูวัว เย็นแล้วก็มาเก็บเห็ด
นี่
สามารถที่จะดูแลได้ในในความเหมาะสมคือจำนวนเห็ดที่เหมาะสม
ครับผม ครับ
ว่าเราจะทำบริโภคเอง
ครับ
ร้อยสองสามร้อยก้อน
อืม
หรือทำเพื่อการตลาดการขายเป็นอาชีพเสริม
ครับผม
บวกกับบวกกับพืชผักอื่นๆก็ได้ไม่จำเป็นจะอ่าไม่จำเป็นต้องเห็ดอย่างเดียว
ครับ นี่
มีเป็ดไข่ไก่ไข่ไก่อะไรก็ว่ากันไป
ครับ
เพราะนั้นชีวิตถ้าทำวัวด้วยทำเห็ดด้วย และพืชอื่นๆด้วย ชีวิตเราก็จะอยู่กับวัฏจักรอยู่นี้
นี่
เราก็จะมีตาราง
ครับผม
ตารางชีวิตในแต่ละวันของเราอยู่
ครับผมอ่า
นะเพราะฉะนั้น สนใจอาชีพเห็ดก็มาสอบถามกันได้ที่ฟาร์มเห็ดนางฟ้าสุรินทร์สาขาสองในตัวเมืองสุรินทร์นะครับ
ครับ เมื่อกี้เห็นพี่พูดว่าเข้าใจในเรื่องราคาวัวด้วย มันเป็นวัฏจักรใช่ไหม
ใช่ตามที่ผมเข้าใจก็คือวัฏจักรของราคาวัวกลไกของวัวมันจะอยู่ประมาณอยู่ประมาณสามถึงห้าปี
ครับผม
กว้างไปนิดหนึ่งแคบไปนิดหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณสามปีสามปีนิดๆราคาวัวไม่มีใครไปทำอะไรหรอกครับขึ้นอยู่กับกลไกของตลาด
อืม ครับ ครับ มันวนกันอยู่อย่างเงี้ยแหละ
มันวนอยู่อย่างนี้วัวเกิดทุกวันไม่รู้วันละกี่กี่ตัวนะ
เท่าไหร่ ครับผม
เอาเอาเฉพาะเอ่อเฉพาะบ้านเราโซนบ้านเราเนี่ยวัวเอ่อเกิดไม่รู้เท่าไหร่
ครับ
แล้วก็ที่เขาจำหน่ายออกเนาะเป็นเนื้อที่เราบริโภคกันวันละเท่าไหร่ก็มีปริมาณเพียงพออยู่แล้วทีนี้ขึ้นอยู่กับกลไกของตลาดว่าจะซื้อจะขายกันไหมแค่นั้นเอง
ครับ โอเค อ่า
ที่ที่ไม่มีราคาเพราะว่าไม่มีคนซื้อ
ครับผม นี่ โอเค เข้าใจอย่างดีเลย
<laughs> ครับ
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ